ปัญหาไส้เน่า ไส้กรองเต็ม ที่ผ่านมาคุณเคยล้างไส้กรองชีวิตครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ ไส้กรองที่เราพูดถึงนะคะดิฉันขอหมายความถึงลำไส้ค่ะ ลำไส้ที่คือสมองที่สองของมนุษย์เรานะคะ เราทานอาหารกันเนี่ยวันละสามมื้อ หนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันก็จะเท่ากับ หนึ่งพันเก้าสิบห้า มื้อ ถ้าสิบปีล่ะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ มื้อ แล้วถ้าเผื่อว่าอาหารที่เราทานตรงนั้นค่ะ มันไม่สามารถที่จะขับถ่ายออกมาได้หมด หรือเรื่องของของเสียที่ตกค้างอยู่ภายในร่างกาย ในรูปของตะกันและเถาดาน สาเหตุที่ทำให้ ร่างกายเรามีสารเสียตกค้างอยู่ในร่างกายในรูปแบบของอุจจาระและก็เถาดาน มันมาจากไฟย่อยของเราที่มันหย่อนลง ไฟย่อยสามารถหย่อนลงได้จากปัญหาหลายๆสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการกินดึก นอนดึก กินอาหารย่อยยาก อายุที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ปัญหาสุขภาพบางอย่าง ก็ทำให้ไฟย่อยเนี่ยหย่อนลงได้ ระบบย่อยจะเสียหาย แล้วย่อยได้ไม่ดี ระบบการดูดซึมก็มักจะตามกันไปด้วย จึงทำให้มีปัญหาสุขภาพและขาดสารอาหารบางอย่าง ประการที่สองค่ะ คือการกินอาหารที่เกินความจำเป็น เกินจากที่ร่างกายนำไปใช้ได้ บางคนมีกิจกรรมไม่มากค่ะ วันๆนั่งอยู่แต่หน้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทำงานแบบนั่งไม่ได้เดินไม่ได้ใช้พลังงาน ดังนั้นพอเวลาเรากินเนี่ยค่ะ เราก็กินเกินกว่าที่ร่างกายจะนำไปใช้ มันก็จะเหลือเป็นพลังงานสะสมอยู่ในรูปของไขมัน เมื่อไขมันมากๆสิ่งที่จะตามมาก็คือปัญหาโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ประการที่สามค่ะ คือการที่เรากินอาหารที่ย่อยยาก เสร็จแล้วปัญหาที่ตามมาก็คือไม่ถ่ายค่ะ พอไม่ถ่ายสิ่งที่เราจะทำก็คือ กินยาระบาย กินไฟเบอร์ ซึ่งทั้งยาระบายและไฟเบอร์ค่ะ มันก็มีประโยชน์นะคะสำหรับบางท่านในช่วงแรกๆที่เรามีปัญหาสิ่งที่จะตามมาก็อาจจะส่งผลเสียมากกว่าที่จะได้ประโยชน์ บางคนก็กินเป็นกาแฟลดน้ำหนัก ก็จะเป็นการไปกระตุ้นนะคะ ถ้ายิ่งเป็นไฟเบอร์เนี่ยค่ะ เราก็ต้องดูว่าถ้าหากร่างกายเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยได้ผักและผลไม้ คือทานน้อย การที่มันจะไปขับเอาของเสียออกมาก็ขับได้ไม่ดี มันก็เลยไม่ถ่าย ตรงนั้นกินไฟเบอร์พอช่วยได้ แต่ถ้าเราไม่ถ่ายอันเนื่องมาจากว่ามีของเสียเยอะตกค้างอยู่ข้างในแล้วไม่ถ่ายมาเป็นเวลานาน บางคนบอกว่าไม่ถ่ายมาห้าวันเจ็ดวัน อันนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ เพราะการที่คุณกินยาระบาย มันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยยิ่งมีสารเสียตกค้างมากขึ้น แล้วแออัดยัดเยียดถ่ายไม่ออก การที่เรากินยาระบายเนี่ยค่ะลำไส้เกิดความระคายเคืองแล้วก็ขับเอาของเสียออกมา เรากินเป็นประจำทุกวัน กินบ่อยๆ กินเป็นเดือน กินเป็นปี ลำไส้เขาจะเกิดความจำนะคะ เขามีไฟจำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องกินยาระบายเท่านั้นจึงจะถ่าย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่กินยาระบายค่ะ เมื่อนั้นคือไม่ถ่าย นี่คือปัญหาว่าลำไส้ของคุณเริ่มขี้เกียจแล้ว เขาจะไม่ทำงานเองถ้าไม่ถูกการกระตุ้น ประการต่อมาค่ะ คือไม่ขับถ่ายเป็นประจำ บางคนเข้าใจว่าไอ้ที่ไม่ถ่ายเนี่ยมันคือปกติ บางคนแรกๆก็ขับถ่ายได้ทุกวัน แต่ระยะหลังๆนี้ค่ะด้วยอาหารการกินที่ผิดเพี้ยนไป การกินล่วงผิดเวลา การนอนล่วงผิดเวลา เคี้ยวอาหารไม่ละเอียด ดื่มน้ำน้อย ทำให้อาการที่เคยถ่ายได้เป็นประจำเนี่ย มันเริ่มจะเว้นบางวัน และปริมาณลดลง น้อยลง หนืดขึ้น และไม่มีลมเบ่ง นั่นหมายความว่าเขากำลังพาคุณไปยังจุดหมายก็คือมีปัญหาเรื่องของระบบการขับถ่ายและกรดไหลย้อนแล้วล่ะค่ะ หรือปัญหาที่เรียกว่าอุจจาระเต็มลำไส้ บางคนบอกว่าก็ถ่ายได้ทุกวัน คำว่าถ่ายได้ทุกวันไม่ใช่เป็นคำตอบนะคะว่าคุณจะไม่มีปัญหาสุขภาพเพราะอะไร เพราะถ้าคุณถ่ายได้ทุกวันแต่ปริมาณที่ออกมามันไม่เหมาะสมกับอาหารที่คุณทานลงไป อย่างที่ได้คำนวณไว้ตั้งแต่ต้นนะคะว่าสิบปีเนี่ยมันมีเป็นหมื่นมื้อ ในจำนวนหมื่นมื้อเนี่ยเรายังไม่เคยดีท็อกร่างกายกันเลย ไม่เคยดีท็อกระบบลำไส้กันเลย ดังนั้นค่ะมันก็มีโอกาสที่จะมีตะกัน มีของเสียที่ตกค้าง นึกภาพหลอดเลือดค่ะ ที่มันค่อยๆตีบตันลงจนกระทั่งมันไม่สามารถที่จะสูบฉีดโลหิต แล้วก็ทำให้มีอาการติดขัดของเลือดของลมได้ ลำไส้ก็เช่นกันค่ะ ถ้าเผื่อว่ามันมีการติดตันติดขัด มันก็มีโอกาสที่จะสร้างปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกที่ลำไส้ ริดสีดวง ท้องผูกเรื้อรัง หรือกรดไหลย้อน หรือแม้กระทั่งมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็เป็นไปได้ ดังนั้นค่ะ ถ้าที่ผ่านมาคุณยังไม่ได้มีโอกาสได้ล้างลำไส้กันบ้าง ไม่มีโอกาสได้ล้างไส้กรอง ถึงเวลาแล้วนะคะ แนะนำว่าปรึกษาได้ค่ะ ถ้าหากคุณสนใจแล้วก็จะดูแล ดิฉันพร้อมที่จะให้เวลา สิบห้า นาทีโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ แล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพดีๆครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ